สวัสดีครับผมเข้ามาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้มีมาเสนออีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมจด สองพันสิบเจ็ด คันนี้สวยมากครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับ คันนี้เป็นโครงแดงด้วยนะครับ คันนี้โครงแดงที่คนตามหาเยอะมากครับคันนี้อ่าเดี๋ยวผมจะพาดูรอบคันนะครับ คนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยครับผม เพื่อผมลงคลิปจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับผมรอบคัน เรามาดูของแต่งเยอะครับคันนี้ข้างหน้าก่อนเลยครับผมยางเหลือๆนะครับยางเหลือๆนะครับผมจานเบรกใสยางเหลืออ่า สวยมากครับผมดูข้างหน้า สวยครับสวยขอท่อยังใสอยู่เลยครับขอท่อใสๆเลยครับผมอ่าสวยมากคันนี้ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ดอ่าโครงแดงคันนี้ครับผมอ่าสวยครับ ดูยางหลังเหลือนะครับผมเหลือๆใช้ได้อยู่ครับใช้ได้ยาวๆจานวงจานเบรกใส อ่ามีท้ายสั้นแต่งมาท้ายสั้นแต่งมาท้ายสั้นแต่งมาด้วยนะครับผมอ่าแสงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมถ่ายในห้องครับผม ผมถ่ายในห้องนะครับ สวยครับผมอ่าลูกค้าท่านไหนถ้าสนใจอยากได้จะสดจะผ่อนคุยกันได้นะครับจะสดจะผ่อนคุยกันได้ อ่าถ้าอยากผ่อนเอกสารในการจัดไฟแนนซ์ มีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนและก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียวนะครับไม่ต้องมีคนค้ำประวัติดีออกได้เลยครับผมอ่าประวัติดีออกได้เลยครับสวย สวยเลยครับคันนี้สวยเลย ไม่มีตำหนิอ่ามีสีอ่าแบบซีดนิดๆหน่อยครับกันลมกันล้มสีซีด รอยขีดข่วนแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนแทบจะไม่มี สวยมากอ่าครับ ดูเครื่อง สวย สวยมากครับผม ร้านไบค์เนช็อปอยู่สมุทรสาครนะครับมหาชัยพระรามสอง สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับจะสดจะผ่อนเรามาคุยกัน อ่าคันนี้ออกรถ ดาวแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับคันนี้ ดาวแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจทักเข้ามาได้เลยครับผมหรืออยากจะเข้ามาดูที่ร้านยินดีเลยนะครับยินดีเลยครับผม ร้านอยู่สมุทรสาครครับผมทักเข้ามาเดี๋ยวผมส่งตำแหน่งให้ถ้ามาไม่ถูกอ่าอยากเข้ามาดูตัวจริงยินดีเลยครับ เรามาดูของแต่งกันนะครับผมของแต่งก็อ่ามี ไฟเลี้ยวหน้าแต่งมาชิวแต่งมา มือเบรกมือคลัตช์แต่งมาด้วยนะครับแล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์แต่งมาด้วยกระจกปลายแฮนด์นี่เป็นของ อ่า Racing Power นะครับผม อ่า Racing Power สวย มีท่อแต่งมา ซี อาร์ แต่งมาด้วยครับผมกันลงกันล้มแต่งมา ท้ายสั้น สวยเลยครับสวยเลยครับอ่าสวยเลยครับเรามาดูไมค์กันนะครับผม ไมค์อยู่ที่ นะครับ ไมล์ สองหมื่นหก ไม่เยอะนะครับ สองหมื่นหก ไม่เยอะ ไม่เยอะเลยครับ สองหมื่นหก อ่า มีแฮนด์แต่งมาด้วย เดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงนะครับ เรามาฟังเสียงกัน เสียงท่อแบบนุ่มๆเลย เสียงเพราะมากครับผม เสียงเพราะมาก เสียงเพราะมากท่อ เสียงสี่สูบนี่โอ้โห เสียงหวานผมชอบมากเลยครับ สี่สูบนี่นะ เสียงเพราะ อ่า ทางร้าน service ครบทุกอย่างครับผม เครื่องระบบไฟรับประกัน สอง เดือนหรือ หนึ่งพัน กิโล ถ้ามีปัญหาเข้ามาหาที่ร้านได้ตลอดครับผม อ่า ก่อนส่งลูกค้าทุกครั้ง ร้านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้ ทุกคัน ยังไม่พอเติมน้ำมันให้อีก อ่า เติมน้ำมันให้อีก สองสามร้อย ต่อคัน ครับผม โปรโมชั่นดีๆ เข้ามาดูได้เลยครับผม สนใจ ตอนนี้ติดจองไป หกเจ็ด คันแล้วครับ ตอนนี้ติดจองไป หกเจ็ด คันแล้วครับผม อ่า มีให้เลือกเยอะครับผม สนใจทักเข้ามาได้เลยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ